จะเป็นอย่างไรถ้าใช้เครื่องบินรบจากอเมริกาแล้วละเลยไม่ทำตามข้อกำหนดหรือนโยบายที่อเมริกาได้ตั้งเอาไว้ ผลลัพธ์จากคำถามดังกล่าวเราสามารถดูปากีสถานเป็นตัวอย่างได้ อเมริกาได้ตัดขาดความช่วยเหลือด้านการทหารจากปากีสถานมาเป็นเวลาหลายปี ส่งผลทำให้เครื่องบินรบที่มีต้นกำเนิดจากอเมริกาอย่าง F-16 ที่ประจำการอยู่ในปากีสถานถูกลอยแพ ซึ่งมีสาเหตุมาจากอเมริกาไม่ค่อยพอใจมาตรการต่อต้านผู้ก่อการร้ายของปากีสถาน ซึ่งไม่ได้ผลลัพธ์อย่างที่อเมริกาหวัง นอกจากนั้นอเมริกายังไม่พอใจนโยบายด้านนิวเคลียร์ของปากีสถาน และความใกล้ชิดกับจีน ก็ทำให้อเมริกาเป็นกังวล นำไปสู่การที่อเมริกาได้ตัดขาดความช่วยเหลือด้านการทหารจากปากีสถานดังกล่าว แต่ในตอนนี้มีข่าวว่าผู้บัญชาการกองทัพอากาศปากีสถานได้เดินทางเยือนอเมริกาในวันที่ 2 กรกฎาคม ปี 2025 ซึ่งเป็นการเยือนอเมริกาครั้งแรกในรอบหลายปีของผู้บัญชาการกองทัพอากาศปากีสถาน เห็นได้ชัดว่าการเยือนอเมริกาครั้งนี้เป็นความพยายามของปากีสถานที่จะฟื้นฟูความสัมพันธ์ด้านการทหารให้ตนกลับมาใกล้ชิดกับอเมริกามากขึ้น แต่นักวิเคราะห์คาดการณ์เอาไว้ว่าการเยือนอเมริกาดังกล่าวมีนัยยะสำคัญแอบแฝง นั่นก็คือปากีสถานต้องการเจรจาขอซื้อขีปนาวุธอากาศสู่อากาศนอกระยะสายตา aim120d เพื่อที่จะเอามาใช้กับเครื่องบิน F-16 ของตน แม้ว่าจะมีรายงานจากหลายสื่อที่ระบุว่าในความขัดแย้งครั้งล่าสุดระหว่างอินเดียกับปากีสถาน ปากีสถานได้ใช้เครื่องบิน J10CE ที่จัดหามาจากจีนในการต่อสู้กับเครื่องบินลาฟาวของอินเดียและ J10CE ของปากีสถานได้รับชัยชนะในการต่อสู้ทางอากาศ แต่หลังจากนั้นก็มีรายงานเปิดเผยว่าอินเดียได้ใช้เครื่องบินรบโจมตีฐานที่มั่นทางทหารหลายแห่งของปากีสถานได้รับความเสียหาย ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวอาจจะส่งผลทำให้ปากีสถานต้องการที่จะอุดช่องโหว่และพัฒนากองทัพอากาศให้ทันสมัยมากขึ้น เพื่อแข่งขันกับอินเดียที่กำลังพัฒนากำลังรบทางอากาศอย่างต่อเนื่อง และปากีสถานก็อาจจะเลือกที่จะกลับมาพึ่งพาเทคโนโลยีด้านการทหารของอเมริกา ถ้าหากว่าการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์เป็นความจริง นั่นอาจจะหมายความว่าแม้ว่าจะหันไปใกล้ชิดกับจีนในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และมีการจัดหาเครื่องบินรบจากจีน และมีแผนที่จะจัดหาเครื่องบินรบจากจีนเพิ่มเติมในอนาคต แต่เครื่องบิน F-16 ก็ยังมีความสำคัญกับปากีสถานอย่างมาก เนื่องจากพวกมันประจำการอยู่ในกองทัพอากาศปากีสถานมากถึงประมาณ 75 ลำ ในปัจจุบันพวกมันยังเป็นกำลังรบหลักของกองทัพอากาศปากีสถาน และในตอนนี้ปากีสถานไม่สามารถทิ้งพวกมัน และหันไปพึ่งเครื่องบินรบจากจีนได้อย่างเต็มตัว ซึ่ง F-16 จำนวนประมาณ 75 ลำของปากีสถาน ประกอบไปด้วย F-16 CD Block 52 จำนวน 18 ลำ ที่เหลือจะเป็นเครื่องบิน F-16 AB ที่ผ่านโครงการ Mid-Life Update มาแล้ว แม้จะถือว่าเป็นเครื่องบินที่มีขีดความสามารถดี แต่ F-16 ของปากีสถานเหล่านี้ขาดอาวุธที่ทันสมัย ซึ่งปัจจุบัน F-16 ของปากีสถานจะมีอาวุธที่ดีที่สุดก็คือ ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ AIM 120C-5 ซึ่งมันขาดระบบเชื่อมโยงข้อมูลขั้นสูง และความสามารถในการกำหนดเป้าหมายจากบุคคลที่ 3 มีระยะยิงจำกัดที่ 100 กิโลเมตรเท่านั้น ซึ่งหากได้ AIM 120D ใหม่ล่าสุด ก็จะทำให้ F-16 ของปากีสถาน เป็นเครื่องบินที่อันตรายขึ้นกว่าเดิมมาก AIM 120D รุ่นใหม่ล่าสุด มีลิงก์ข้อมูล 2 ทาง การนำทางที่แม่นยำยิ่งขึ้น มีระบบเชื่อมโยงข้อมูลขั้นสูง กำหนดเป้าหมายโดยบุคคลที่ 3 ได้ มีระยะทำการไกลมากถึงประมาณ 160 ถึง 180 กิโลเมตร ถ้าการเจรจาซื้อ AIM 120D ดังกล่าวเกิดขึ้นจริง นักวิเคราะห์มองว่ายากมากที่ปากีสถานจะเจรจาสำเร็จ และได้ AIM 120D เข้าประจำการ เนื่องจากเป็นที่รู้กันดีว่าอเมริกาควบคุมการส่งออกอาวุธขั้นสูงอย่างเข้มงวด เพื่อป้องกันไม่ให้เทคโนโลยีรั่วไหล และจำกัดความสามารถในการรบ และปากีสถานก็ใกล้ชิดกับจีนมาก และมีแนวโน้มว่าหากปากีสถานได้รับขีปนาวุธดังกล่าว มันอาจจะถูกใช้ในการต่อสู้กับอินเดีย เหมือนกับในอดีตที่ปากีสถานเคยใช้ F-16 สอยมิก 21 ของอินเดียร่วงมาแล้วเมื่อหลายปีก่อน ซึ่งหลักฐานก็คือซากขีปนาวุธ AIM 120C ที่ทางการอินเดียนำมาเปิดเผย ซึ่งปากีสถานมีเครื่องบินรุ่นเดียวที่สามารถยิงขีปนาวุธดังกล่าวได้ นั่นก็คือ F-16 ซึ่งการกระทำเช่นนั้นไม่ใช่สิ่งที่อเมริกาต้องการ เพราะอินเดียก็คือพันธมิตรที่สำคัญมากของอเมริกาเช่นกัน นอกจากนั้นยังมีปัญหาเดิมๆ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาผู้ก่อการร้าย นโยบายนิวเคลียร์ของปากีสถาน อาจจะเป็นอุปสรรคสำคัญในการจัดหา AIM 120D แต่การเยือนอเมริกาของผู้บัญชาการกองทัพอากาศปากีสถาน ก็ได้สะท้อนให้เห็นว่าปากีสถานพยายามจะฟื้นความสัมพันธ์ในฐานะพันธมิตรของอเมริกา และทะเยอทะยานอย่างมาก ที่จะปรับปรุงกองทัพอากาศให้ทันสมัย โดยพึ่งพาเทคโนโลยีของอเมริกา แม้ว่าความพยายามและความทะเยอทะยานดังกล่าว อาจจะมีความท้าทายอย่างมากก็ตาม